ทัศนาเป็นหญิงสาวที่เคยใฝ่ฝันเหมือนผู้หญิงทั่วไป ว่าอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีพ่อแม่ลูก อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และกับคู่ชีวิตของเธอต้องเป็นคนที่จะต้องจับมือกันตลอดไป ไม่ปล่อยมือแม้ในยามที่ต้องเจอปัญหา ด้วยพื้นฐานครอบครัวของทัศนา เธอมาจากครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน ส่วนเธอนั้นก็เป็นลูกสาวคนกลาง ที่พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยเอาใจใส่อยู่แล้ว พี่ชายคนโตและน้องสาวคนเล็ก ทั้งสองคนมีโอกาสได้เลือกว่าจะอยู่กับใคร ส่วนเธอไม่มีแม้แต่โอกาสนั้น ทัศนาได้ถูกส่งตัวให้ไปอยู่กับยายที่บ้านนอก ถึงแม้ในตอนนั้นเธอจะรู้สึกเสียใจมาก แต่ก็พอจะเข้าใจในความจำเป็นที่พ่อกับแม่ต้องทำแบบนี้ ความจริงแล้วการได้มาอยู่กับยายก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ท่านรักทัศนามาก ให้ความรักความอบอุ่นแทนพ่อกับแม่ของเธอได้เป็นอย่างดี จนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะรักยายมากกว่าพ่อกับแม่เสียแล้ว เมื่อเรียนจบม.ปลาย หญิงสาวก็ได้เรียนต่อครูที่วิทยาลัยในเมือง ในครั้งนั้นเธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเองก็เรียนครูพละในวิทยาลัยเดียวกัน ทั้งสองคนรักใคร่ชอบพอกันเป็นอย่างมาก ในยามที่ทัศนาต้องอยู่หอพัก ก็ได้เขาคนนี้แหละที่คอยดูแลแทบจะทุกอย่าง และนั่นก็ถือว่าเป็นธรรมดาที่คู่รักจะพึงมีต่อกัน ในช่วงปิดเทอม ทัศนาก็เคยพาชายหนุ่มคนนี้ไปให้ยายที่บ้านนอกได้รู้จัก ช่วงเวลานั้นหญิงสาวมีความสุขมาก ระยะทางไปกลับรวม 50 กิโลเมตร แต่ว่าเธอกับแฟนหนุ่มก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปหายายได้อย่างไม่มีปัญหา ยายเองทีแรกเมื่อได้เห็นทัศนาเริ่มมีแฟน ท่านก็กังวลใจ เกรงว่าหลานสาวจะโดนหลอก แต่พอนานวันไป แฟนหนุ่มของทัศนาก็ได้ทำให้ท่านเห็น ว่าเขารักหลานสาวของท่านจริง ยายก็เลยวางใจให้คบหากัน อีกไม่กี่เดือนก็จะจบกันแล้ว ไม่ต้องมาหายายบ่อยๆก็ได้นะ เอาเวลาไปอ่านหนังสือหนังหากันบ้าง ทางนี้ไม่ต้องห่วงยายสบายดี ยายอยากให้ทัศนากับแฟนหนุ่มเรียนจบเร็วๆ จะได้หายห่วงเสียที หากได้ทำงานทำการกันเป็นหลักเป็นแหล่ง ยายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่า ยังไงหนูก็จบแน่ ว่าจะกลับบ้านมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนใกล้บ้านเรานี่ล่ะ จะได้อยู่ดูแลยายด้วย ทัศนาบอกกับยายของเธอด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วแฟนของเราล่ะจะไปทำงานที่ไหน ยายเอ่ยถามแฟนหนุ่มของทัศนา ซึ่งเมื่อเอ่ยถามเรื่องนี้ เขาก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก คือว่าแม่ของผมท่านอยากให้ไปช่วยงานที่บ้านครับ เพราะว่าตอนนี้พ่อก็เสียไปแล้ว ไม่มีใครช่วยงานแม่ ผมเองก็เป็นลูกชายคนเดียว จะได้กลับไปช่วยดูแลแม่ด้วยครับ เออดีดีไม่เป็นไรหรอกนะ คนเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ทัศนามันก็ไม่หนีหายไปไหนหรอก หลานยายมันรักเดียวใจเดียว ทั้งสามคนพากันหัวเราะร่วน ทั้งที่ความจริงแล้ว แฟนหนุ่มของทัศนาเขาก็แซงหัวเราะไปอย่างนั้น ด้วยมีปัญหากับแม่ในเรื่องของทัศนาอยู่แล้ว เรียนจบแล้วก็มาช่วยแม่ทำงานที่บ้านของเรานะ พอพ่อของลูกเสียไป แม่จะหยิบจับอะไรก็ไม่ทันเลยอ้ออีกอย่าง แฟนเราน่ะ ถ้าเลิกได้ก็รีบหาทางเลิกไปเลย เพราะว่าแม่วางแผนไว้แล้วว่าจะให้ลูกแต่งงานกับหนูวิ ลูกสาวของเฮียจูน่ะ คนค้าขายเหมือนกันได้เป็นทองแผ่นเดียวกันมันก็จะดี จะได้ช่วยกันทำมาหากิน เงินทองไม่รั่วไหล แม่ของชายหนุ่มไม่อยากให้เขาต้องแต่งงานกับทัศนา ด้วยเกรงว่าเธอที่มาจากครอบครัวยากจน จะมาผลาญสมบัติของที่บ้าน ไม่ได้นะแม่ ผมรักทัศนา ไม่ได้รักผู้หญิงที่ชื่อวินั่นสักหน่อย เคยเห็นกันแค่ตอนเด็กๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้ รูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว ชายหนุ่มปฏิเสธแม่ของเขาไป แต่ว่ามันก็ไร้ผล ไม่อยากแต่งก็ต้องแต่ง แต่แม่บอกให้รู้เลยนะ ว่าหนูวิตอนนี้ เธอสวยมาก สวยกว่าแฟนของลูกเป็นไหนๆ เอาไว้นัดดูตัวกันนะ แต่ผมไม่ได้รักเธอ ชายหนุ่มยังคงปฏิเสธเสียงแข็ง เดี๋ยวอยู่ๆกันไปก็รักกันเองน่าเชื่อแม่ ดูท่าทางแล้วถึงอย่างไรแม่ของชายหนุ่มก็คงจะไม่ยอมให้เขาได้แต่งงานกับทัศนาเช่นกัน เรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เขาหนักใจที่สุด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่เขาเองก็ไม่เคยปริปากบอกกับทัศนาเลย หลังจากที่เรียนจบ ทั้งทัศนาและแฟนของเธอก็ได้พากันแยกย้าย ไปทำหน้าที่ของตนเอง ชายหนุ่มสัญญาว่าจะยังคงติดต่อกับเธอเสมอไม่ขาดหายไป และจะมาเยี่ยมเธอบ่อยๆ ถึงแม้ว่าระยะทางระหว่างบ้านของเธอและบ้านของเขา จะอยู่กันคนละภาคเลยก็ตาม เราสัญญานะนาว่าเราจะรักเธอตลอดไป นารอพาแม่มาสู่ขอนะ ชายหนุ่มได้ให้คำมั่นสัญญากับทัศนาเป็นอย่างดี ทั้งที่ตัวเขาเองก็รู้ว่าแม่ของเขาคงไม่ยอม แต่ว่าเขาก็ยังคงมีความหวัง และจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อความรักของพวกเขาทั้งสองคน หลังจากที่แฟนหนุ่มของทัศนาได้กลับไปอยู่บ้านได้เพียง2 เดือน ทัศนาก็เพิ่งรู้ตัวว่าตนเองได้ตั้งครรภ์เสียแล้ว ทัศนาได้บอกเรื่องนี้กับแฟนหนุ่มเป็นคนแรก ส่วนคนต่อมาก็คือยายที่เธอรัก เอาแล้วไง ยังไม่มีงานไม่มีการทำเลยท้องซะแล้ว ลูกเอ๋ย นี่ดีนะที่ว่าเรียนจบพอดี ถึงแม้ยายจะบ่นแต่ก็พอจะเข้าใจหลานสาว นี่หนูก็บอกกับแฟนของหนูแล้วนะคะยาย น้ำเสียงของเขาก็ดูดีใจมากเลยทีเดียว นี่เห็นว่าจะให้แม่มาสู่ขอหนู แล้วอาจจะต้องย้ายไปอยู่บ้านของเขาที่ต่างจังหวัด เพราะว่าเขาต้องช่วยงานแม่นะคะ ยาย หนูไม่อยากทิ้งยายไปเลย หนูเป็นห่วงยาย สองคนยายหลานกอดกันกลม ถึงแม้ว่าจะไม่อยากจากกันไป แต่คนทั้งคู่ก็เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปได้ดี ทางด้านแฟนหนุ่มของทัศนา เมื่อได้รู้ว่าหญิงสาวได้ตั้งท้องลูกของเขา ก็ยิ่งเกิดความเครียด เพราะระหว่าง2 เดือนที่ได้ห่างกันมา เขาก็ได้พบกับวิ หญิงสาวที่แม่ต้องการจะให้แต่งงานด้วย วิเป็นผู้หญิงที่สวยถูกใจเขา เอาอกเอาใจเก่ง ทุกคนต่างก็มีความสุขและเห็นด้วย หากสองคนนี้จะแต่งงานกัน ที่แฟนหนุ่มของทัศนาแซงทำเป็นดีใจ เมื่อรู้ว่าเธอท้อง ก็เพราะว่าแค่อยากจะยื้อเวลาไว้เท่านั้น ตอนนี้เขาเองยังคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าจะบอกกับเธออย่างไรดี ว่าตอนนี้เขาไม่ได้รักเธอแล้ว วันเวลาผ่านไป ลูกในท้องของทัศนาก็โตขึ้นทุกวัน ตอนนี้เธอตั้งครรภ์จนจะคลอดอยู่แล้ว แต่แฟนหนุ่มก็ยังไม่มาสู่ขอเธอ ตามสัญญาที่ให้เสียที แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือ พักหลังๆมานี้ เธอไม่สามารถติดต่อกับเขาได้เลย หรือว่ามันคิดจะทิ้งหนูเสียแล้ว ขอโทษนะ หากสิ่งที่ยายพูด มันจะทำร้ายจิตใจของหนู แต่ยายก็เห็นมานักต่อนักแล้ว ยายของทัศนาอยากจะให้หญิงสาวทำใจยอมรับไว้บ้าง หากจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น มันก็ต้องเกิด หนูก็กลัวจะเป็นแบบนั้นละจ้ะยาย หนูเองก็ไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไง บ้านของเขาหนูก็ไม่เคยไปสักที ทัศนาน้ำตาซึม ด้วยตนเองก็คิดเหมือนยายว่า ตอนนี้แฟนหนุ่มคงจะได้ลาทิ้งเธอจริงๆเสียแล้ว ตอนนี้ทัศนายังไม่รู้ว่าเขาได้ตกลงปลงใจ แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนไปแล้ว และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ตามที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต้องการด้วยความเต็มใจ ลูกทำถูกแล้วนะที่แต่งงานกับหนูวิ แม่ของชายหนุ่มเอ่ยกับลูกชายด้วยความภูมิใจ แต่ว่าแม่ ตอนนี้นาเขากำลังท้องลูกของผม หลานของแม่ ก็คงจะใกล้คลอดแล้วนี่ครับ นี่เราจะไม่ให้ความช่วยเหลือเธอหน่อยหรอครับ อย่างน้อยตัวเขาเองก็ยังมีจิตใจคิดถึงลูกในท้องของทัศนา แต่ก็โดนแม่ห้ามปรามเอาไว้ อย่าเด็ดขาดเลยนะ ห้ามติดต่อกลับไป ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ไม่อย่างนั้นเรื่องของลูกกับผู้หญิงคนนั้น มันก็จะไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวเรื่องมาเข้าหูหนูวิอีก ทุกอย่างจะยุ่งยาก นิ่งไว้ลูกเชื่อแม่แล้วจะดี ชายหนุ่มจำใจต้องยอมทำตามที่แม่ของเขาบอก ด้วยเกรงว่าอาจจะเกิดปัญหาในภายหน้า ตามที่แม่พูดมาก็ได้ ตอนนี้ทัศนากับลูกก็ได้กลายเป็นเพียงความทรงจำของเขา ที่เขานั้นจะลืมวันไหนก็ย่อมได้ หลายปีผ่านไป ทัศนาได้สอบบรรจุครู อยู่ที่โรงเรียนใกล้หมู่บ้านตามที่เธอได้ตั้งใจไว้ ส่วนลูกสาวของเธอตอนนี้ก็มีอายุถึง5 ขวบแล้ว เด็กหญิงตัวน้อยมีชื่อว่าผักกาด หน้าตาน่ารักน่าชัง แต่ก็ละม้ายคล้ายไปทางพ่อเสียส่วนมาก กลับมากันแล้วเหรอนา มาดูสิ ยายทำกับข้าวไว้รอด้วยนะ
น้ำพริกกะปิปลาทูผัดผักบุ้ง
มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้น ยายหนูผักกาดก็กินปลาทูทอดได้ ตอนนี้ยายของทัศนาก็ได้มีอายุอานามที่มากขึ้นแล้ว ท่านแก่ชราไปมาก แต่ก็ยังดีที่มีทัศนากับลูกสาวคอยอยู่ดูแล โธ่ยาย หนูบอกแล้วว่าหนูจะกลับมาทำกับข้าวเอง ยายจะทำให้เหนื่อยทำไมคะ ดื้อจริงๆ คนแก่เนี่ยนะ ความผูกพันระหว่างทัศนากับยายมีอย่างมากมายท่วมท้น ยิ่งกว่าพ่อแม่ของเธอเสียอีก
ทัศนาเองเมื่อติดต่อกับพ่อของผักกาดไม่ได้เลยตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน เธอก็พยายามทำใจ
อดทนเลี้ยงดูลูกน้อยเองจนเธอเติบโตขึ้นมาขนาดนี้ วันหนึ่งทางโรงเรียนของทัศนาได้มีการแจ้งให้ครูทุกคนได้ทราบ ว่าทางอำเภอจะมาขอใช้พื้นที่บริเวณของโรงเรียน ในการจัดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ และอยากขอความร่วมมือคุณครูทุกท่าน ในการอำนวยความสะดวกงานที่จะจัดขึ้นด้วย ในวันงานทัศนาได้เจอกับนายอำเภอคนใหม่ ทีแรกทุกคนก็ทักทายกันตามปกติ แต่ว่าทัศนาก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของนายอำเภอหนุ่มคนนี้มาก แม้จากการพูดจากัน เขาเองก็ได้รู้ว่าทัศนาเป็นแม่ม่ายลูกติด แต่ว่าเขาก็ยังอยากจะรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้ ด้วยชอบในนิสัยใจคอและความอ่อนโยนของเธอ ครูนาจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าหากว่าผมจะขอมาเยี่ยมที่โรงเรียนบ่อยๆ นายอำเภอพบโชคได้กล่าวกับเธอด้วยสีหน้าที่จริงจัง ไม่ว่าหรอกค่ะ ถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่าง นาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทัศนาเองก็พึงพอใจในตัวของนายอำเภอพบโชคเช่นกัน ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน และพร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ยิ่งได้คบกัน ยิ่งชายหนุ่มได้รู้ถึงอดีตของทัศนา ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกสงสารเธอและลูกมาก เขาหวังว่าเขาน่าจะเป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีให้กับหนูผักกาดได้ นายอำเภอคงรู้แล้วสินะ ว่าหนูนาของยายเคยเจอกับผู้ชายหลอกลวงมาแล้ว ถ้าไม่ได้รักหลานของยายจริงๆ ก็อย่ามาหลอกมันซ้ำนะคะ ยายอดเป็นห่วงทัศนาไม่ได้ จึงต้องพูดตรงๆกับว่าที่หลานเขยไปอย่างนั้น ไม่ครับ ผมไม่หลอกเธอแน่นอน ผมต้องการจะแต่งงานกับเธอจริงๆ นายอำเภอพบโชค แสดงความจริงใจให้ยายของทัศนาได้เห็นแล้วในทุกๆอย่าง ก็เลยทำให้ท่านพอจะเบาใจได้ลงบ้าง ชายหนุ่มเองก็เคยเกริ่นเรื่องที่เขาได้พบรักกับครูสาวบ้านนอกให้แม่ของเขาฟังอยู่ แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร ถึงแม้จะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ไม่ได้ขัด ลูกมันจะมีครอบครัวก็ดีแล้วนี่นา ดีเสียอีก จะได้มีคนดูแลลูก เวลาที่เขาต้องทำงานในพื้นที่ห่างไกล ผู้เป็นพ่อของนายอำเภอพบโชค ยินดีและเห็นด้วย หากว่าลูกชายจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักเสียที แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ครูบ้านนอกนะ อีกอย่างเธอก็มีลูกติดด้วย เห็นว่าโดนผู้ชายหลอกจนท้อง นี่คงจะใจง่ายน่าดู แม่ของนายอำเภอดูจะไม่ค่อยชอบในตัวของทัศนาเท่าไหร่ แต่ก็ยอมตามใจลูกชาย โธ่คุณใครบ้าอยากจะโดนหลอก แล้วไอ้คนที่มันหลอกเนี่ย คุณไม่ว่าเขาบ้างล่ะ คนพวกนี้มันเลว แหม นี่ยังไม่ทันไรก็เข้าข้างว่าที่ลูกสะใภ้เลยนะคะ คุณเนี่ย น่าหมั่นไส้ที่สุด ในที่สุดนายอำเภอพบโชคและทัศนา ทั้งสองคนก็ได้รับการอนุญาตจากทั้งสองครอบครัวให้แต่งงานกันตามประเพณีที่บ้านของทัศนาเอง อีคุณดูสิคะ บ้านนี้ทั้งเก่าทั้งเหม็นอับ นี่ลูกของเราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่จริงๆหรอคะ ในวันงานก็เป็นวันแรกที่แม่ของนายอำเภอได้มาเหยียบที่บ้านของทัศนา พอมาถึงก็ดูถูกเหยียดหยามทุกอย่าง ไม่เอาน่าคุณ อย่าเสียงดังไป วันนี้งานมงคลของลูกเรานะ อย่าทำลายบรรยากาศ คนเป็นสามีต้องห้ามปรามภรรยา ด้วยเกรงว่าคนอื่นจะเข้าใจผิด สินสอดทองมั่นได้ถูกจัดเตรียมมาอย่างสมน้ำสมเนื้อ ด้วยความเมตตาของพ่อเจ้าบ่าว เพราะว่าแม่ของเขาไม่ถูกใจในตัวว่าที่ลูกสะใภ้จึงไม่อยากจะเสียเงินทองให้มากกว่านี้ การพบกันครั้งแรกของแม่สามีกับลูกสะใภ้ก็ดูเหมือนว่าจะผ่านไปด้วยดี แต่ว่าทัศนาและนายอำเภอพบโชค ทั้งสองคนต่างก็รู้สึกว่าแม่ของเขานั้นดูเย็นชากับลูกสะใภ้เหลือเกิน นี่ได้ข่าวว่าหนูทัศนาท้องตั้งแต่ยังเรียนไม่จบหรอจ๊ะ น่าเห็นใจจัง
แล้วพ่อของลูกหนีหายไปไหนล่ะ
ไม่มาดูดำดูดีลูกบ้างเลยหรอ แม่สามีของทัศนาต้องการฉีกหน้าของหญิงสาวกลางงานแต่ง แต่ว่ายายของเธอก็ช่วยแก้สถานการณ์ได้พอดี ไม่ใช่ท้องตั้งแต่ยังเรียนไม่จบนะคะคุณนาย แต่ว่าเรียนจบแล้วก็ท้อง ส่วนพ่อของหนูผักกาด ถึงมันจะไม่มาสนใจลูกเมียก็ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราดูแลกันเองได้ไม่เดือดร้อนใคร แม่ของนายอำเภอพบโชคได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มแห้งๆให้กับยายของทัศนา แล้วคืนนี้พ่อกับแม่จะนอนที่บ้านกับเราไหมครับ ผมจะได้ให้นาเขาจัดที่นอนให้ นายอำเภออยากจะหยอกแม่ของเขาเล่น ด้วยรู้ว่าแม่ไม่อยากนอนที่นี่ แต่ว่าเขาก็ได้จองรีสอร์ทไว้ให้แล้ว ไว้ไม่เอานะ แม่นอนที่นี่ไม่ได้หรอก แอร์ก็ไม่มี ยุงก็เยอะ โอ๊ย ไม่ไหว ทุกคนต่างพากันแอบขำในท่าทีของท่าน ที่เกรงว่าจะได้นอนที่บ้านของทัศนา ลูกมันก็แค่แกล้งหยอกคุณหรอกน่าแต่ว่าเราสองคนจะพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไปอีก 2-3 วันนะ ที่นี่บรรยากาศดีผมชอบ ฉันรู้แล้วน่ะไม่ต้องมาย้ำหรอก แม่สามีของทัศนาแอบมองดูลูกชายของตนเล่นกับลูกติดของสะใภ้ก็ทำให้รู้สึกหมั่นไส้ด้วยไม่ใช่หลานแท้ๆเลยไม่อยากจะให้ความสนใจ มาเรามาสวัสดีคุณย่ากันนะลูก นายอำเภอพบโชคอุ้มหนูผักกาดมาให้แม่ของเขาได้รู้จัก นี่ถึงกับให้เรียกพ่อเรียกลูกกันเลยเหรอตาโชคเรียกลุงก็พอมั้ง ถึงแม้หนูผักกาดจะยกมือไหว้คุณย่าหมาดๆของเธอแล้วแต่ว่าท่านกลับไม่ได้ให้ความสนใจหรือทักทายใดๆ นี่คุณเด็กมันไหว้แน่ไม่เห็นหรือไง เออไหว้พระเถอะนะหลานของปู่น่ารักจริงๆ พ่อของนายอำเภอชมหนูผักกาดด้วยความเมตตา ก็มันไม่ใช่หลานแท้ๆของฉันนี่นารักไม่ลงหรอก คุณแม่ไม่ต้องรักแกก็ได้นะคะขอแค่ไม่รังเกียจลูกของหนูหนูก็ดีใจแล้วค่ะ ทัศนาใช้ความนอบน้อมขอความเห็นใจจากแม่สามี โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนานะก็แค่เด็กคนเดียวเอาไปไกลๆตาไป นายอำเภอพบโชคเห็นทัศนามีสีหน้าที่เศร้าสร้อยที่แม่ของเขารังเกียจหนูผักกาดจึงได้กล่าวปลอบใจภรรยาเพื่อให้เธอคลายเศร้า ไม่เป็นไรหรอกนะนาอดทนเอาหน่อยคุณแม่เองก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดอีกไม่กี่วันท่านก็กลับแล้วใครไม่รักคุณกับลูกแต่ว่าผมรักก็น่าจะพอแล้วนะ นายอำเภอพบโชคสร้างความมั่นใจให้กับทัศนาได้มากเลยทีเดียวจนหญิงสาวเองก็อดยิ้มไม่ได้ หลังจากงานแต่งของคนทั้งคู่ได้ผ่านพ้นไป พ่อกับแม่ของนายอำเภอก็ยังคงท่องเที่ยวอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยมีลูกชายและลูกสะใภ้คอยพาเที่ยวแถมหนูผักกาดก็ยังทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดีเด็กน้อยไม่ดื้อไม่ซนช่างฉอเลาะตามประสาเด็กจนบางทีแม่ของนายอำเภอก็เริ่มรู้สึกเคลิ้มๆไปว่าเด็กน้อยเองก็น่ารักเหมือนกัน ดูสิคุณยายเด็กนั่นเอาขนมมาให้ฉันทำไมมันไม่ขี้เหนียวเหมือนเด็กทั่วไปหรือว่าแม่มันสอนมาดีนะ แม่สามีของทัศนาอดใจไม่ได้ที่จะชมหนูผักกาดให้สามีฟัง ก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็เห็นว่าหนูผักกาดน่ะน่ารักจะตายแล้วดูลูกสะใภ้ของคุณสิเป็นแม่บ้านแม่เรือนอ่อนน้อมถ่อมตนผมรู้เลยว่าหนูผักกาดน่ารักเหมือนใครคนเป็นสามีก็เห็นด้วยในเรื่องของหนูผักกาดและยังชมทัศนาว่าสอนลูกได้ดี วันเวลาดำเนินไปจนครบเวลาที่พ่อแม่สามีของทัศนาจะต้องเดินทางกลับแล้วแต่ว่าแม่สามีกลับรู้สึกใจหายที่ต้องห่างหนูผักกาดไปแบบนี้ นี่ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วหรอแม่คงคิดถึงหนูผักกาดแย่ เด็กน้อยเองก็เหมือนจะรู้รีบเดินเข้าไปเกาะแข้งเกาะขาคุณย่าพร้อมกับบอกว่าเธอเองก็คงคิดถึงคุณย่าเช่นกัน ตอนนี้กำแพงในใจของแม่สามีของทัศนานั้น ก็ได้เริ่มละลายลงไปบ้างแล้ว ด้วยความน่ารักของหนูผักกาดและความดีของทัศนา ที่ทำให้ได้เห็นว่าถึงแม้ลูกชายจะได้แต่งงานกับผู้หญิง ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าเขาเองก็มีความสุขได้ ด้วยความรักไม่สามารถเลือกที่รักมักที่ชัง ดังนั้นหากจะให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจของเรา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ บนโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีใครที่สมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง หากปล่อยวางได้จิตใจก็จะเป็นสุข ไม่ต้องมานั่งแบกความทุกข์เอาไว้เอง